ความพยายามของรัฐมนตรีสุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหม เรื่องการ แก้ พระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมที่มีประเด็นน่าสนใจ
ค่ะ
เราจะสนทนาถามท่านที่มาที่ไปและตกลงผ่านหรือเปล่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา สวัสดีครับรัฐมนตรีสุทินฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณสรยุทธคุณไบร์ทครับ
ครับ
ค่ะ
ที่ท่านที่เป็นข่าวออกมาเนี่ยเข้าที่ประชุมสภากลาโหมเมื่อวันศุกร์ผ่านหรือเปล่าฮะ
อ๋อก็ผ่านแล้วครับเพราะว่า ยิ่งก็เป็นวาระเพื่อทราบนะครับก็ไม่มีใครท้วงติงแต่ว่าผมอยากจะเรียนที่มาที่ไปนิดหนึ่งแต่เดี๋ยวสังคมสับสน
ครับ ดีครับดีฮะ เป็นยังไงฮะ
คืออย่างนี้หลังจากผมเข้ามารับตำแหน่งรัฐบาลชุดนี้เข้ามาเราก็มีนโยบาย ที่จะปฏิรูปกองทัพนั่นแหละ
อืม
หรือใช้คำว่าร่วมพัฒนานั่นแหละ
ครับ
เป้าหมายก็คือให้กองทัพเราทันสมัยเป็นสากลแล้วก็อยู่ในบริบทที่เหมาะสมของเรา
ครับ
ผมก็ตั้งคณะทำงานขึ้นมา8ชุดบวกอีก2เป็น 10 1ใน10คณะก็จะมีคณะปรับปรุงปฏิรูปกฎหมาย
อืม อืม ครับ
ว่าชุดนี้ก็จะเป็นทหารซะส่วนใหญ่
อืม
มีท่านพลเอกสมศักดิ์รุ่งสีตาเป็นประธาน
อืม
เขาก็ทำการดูแลกฎหมายไปว่าฉบับไหนมันน่าจะต้องปรับปรุงเขาก็ว่ากันไป
อืม
เป็นคณะทำงาน
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ย จังหวะนี้ที่สภา ก็มีการเสนอกฎหมายเกี่ยวกับกลาโหมเข้ามาหลายฉบับ
อืม
เป็นจากพรรคฝ่ายค้านบ้างเป็นจากภาคประชาชนบ้าง
อืม
บางพรรคบ้างเสนอเข้ามาเพื่อจะปรับปรุงกฎหมายของกระทรวงกลาโหม
ครับ
ก็มาบรรจบพบกันสองเรื่อง
อืม
คราวนี้ ชุดคณะทำงานของผมที่กระทรวงกลาโหมเขาก็บอกว่าสรุปแล้ว เขาก็เลยจะเสนอให้ทราบ
อืม
ให้สภา
อืม
เขาก็เลยเสนอเข้ามา
ครับ
ก็เป็นอย่างที่เป็นข่าวนี่แหละเขาก็มีหลายด้าน
อืม
ด้านเรื่องของการปฏิรูปเรื่องระบบศาลรัฐธรรมนูญศาลธรรมนูญศาลทหาร
อืม
ก็ไปยุบเลิก ศาลจังหวัด
ครับ
เรื่องของการ แต่งตั้งนายพล
อืม
ก็ปรับให้มันดูเรื่องด้านอื่นบ้างด้วย
ครับ
นอกจากเรื่องของอายุของยศของอะไรก็เอาเรื่องคุณธรรมเอาเรื่อง
ประวัติ
เผอิญมันมีเรื่องของการ
เออ
ป้องกันรัฐประหารเข้ามาด้วย
ครับ ครับ
มันก็ติดมาด้วย
อืม
เป็นคณะทำงานก็คิดมา
อืม
เนี่ยที่มาของมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
ครับเอาเรื่องป้องกันรัฐประหารก่อนอันนี้คือฮาพอสมควร
ครับครับ
แก้ไขเพิ่มเติมพรบจัดระเบียบราชการกลาโหมให้อำนาจนายกโดยความเห็นชอบของครม.มีคำสั่งให้พักราชการทันทีเมื่อปรากฏข้อเท็จจริงว่าข้าราชการทหารผู้ใดใช้กำลังทหารเพื่อยึดหรือควบคุมอำนาจการบริหารราชการแผ่นดินจากรัฐบาลหรือเพื่อการก่อการกบฏ
ครับ
คือ
ครับครับ
อันนี้หมายความว่ายังไงเขาต้อง
ก็หมายความว่า คำว่าสกัดเหตุ เขาก็ออกกฎหมายไว้เพื่อสกัดเหตุว่าถ้ามีความเคลื่อนไหวในทำนองที่จะ เป็นไปในทางนี้แหละทางก่อการรัฐประหารที่จะกบฏนี่แหละ
อืม
คนก็สามารถป้องปรามหรือจัดการก่อนก็คือให้สั่งพักงานหรือสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ของ
ครับ
ทหารเหล่านั้นได้เลย
อืมอืม
อันนี้เท่าที่ผมถามทางคณะทำงานคณะจิตนาของเขาอ่ะ
ครับครับคือเข้าใจคือทหารเนี่ยจะเป็นองค์กรที่อยู่ดีๆฝ่ายการเมืองจะไปเปลี่ยนแปลงแต่งตั้งข้าราชการเขาโดยระบบปกติเนี่ยมันยากมากมันทำได้ยากมากถูกไหมฮะ
ก็ครับเดิมก็แบบนั้นคือยากครับ
อืม ระบบนี้เหมือนกับว่าครม.อนุมัติแล้วก็ย้ายทหารได้เลยให้ออกได้เลยถูกไหมฮะ พักราชการ
ได้เลยเฉพาะกรณีในกรณีที่เหตุที่ว่านี้
อืม
เฉพาะกรณีนี้นะ
มัน ครับ
ครับ
คือเฉพาะกรณีที่จะปฏิวัติอ่ะ
ครับครับใช่
มันไม่ได้หมายถึงเขาต้องเอาทหารออกมาแล้วใช่ไหมหมายถึงมีการข่าวมีอะไรที่พอน่าเชื่อถือว่ามีความเคลื่อนไหวอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ก็ใช่ครับแล้วประเมิน ทางผู้บัญชาประเมินว่าน่าจะส่อให้เกิดเหตุแบบนั้นก็สามารถยับยั้งการเกิดเหตุแบบนั้นได้เลย
อืม
โดยใช้กฎหมายนี้
อืมอ่ะ
ครับ
ที่เสนอนี่กลัวรัฐประหารหรือเปล่าฮะ
อ๋อไม่หรอกครับมันเป็นการทำงานปกติ อย่างที่ผมบอกก็คือเขาปรับปรุงกฎหมาย
อืม อืม
เขาปรับปรุงกฎหมายในเรื่องของการปฏิรูปทุกด้านแต่ด้านกฎหมายเขาก็ปรับปรุง
อืมอืม
แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่า วันนี้กฎหมายอย่างนี้
ครับ
จ่อที่สภาไปแล้วนี่ประมาณ 3-4 ฉบับซึ่ง
อืม
ทุกฉบับที่ว่านั้นน่ะ
ครับ
จะมีสาระที่เข้มแข็ง รุนแรงกว่านี้เยอะ
อืม
ทีนี้โดยธรรมชาติโดยธรรมดาการบริหารเนี่ย ถ้ามีกฎหมายใดที่เข้าไปในสภา
อืม
ที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงใดนั้นเนี่ย
ครับ
กระทรวงนั้นก็มักจะต้องเสนอกฎหมายประกบ
อืม
ทีนี้กระทรวงกลาโหมก็ ถามกันว่าจะประกบไหม
อืม
คณะกรรมการชุดนี้ก็บอกว่าเราก็ควรจะต้องเสนอประกบ
ครับ
ประกบยังไงก็ไปดูกันแล้วกันนี่นโยบายผมนะครับ
อืม ครับ
เขาก็ไปคิดกันมาว่าจะประกบแบบนี้แหละ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าไปดูสาระของร่างอื่นร่างของพรรคฝ่ายค้านร่างของพรรคเพื่อไทยหรือร่างอื่นเนี่ย
อืม
ก็จะออกมาเรื่องพวกนี้เหมือนกันแล้วดูเหมือนจะ เข้มแข็งกว่านี้รุนแรงกว่านี้เยอะ
อ๋อหมายความว่าที่มีสสเสนอในนามพรรคการเมืองหรือในนามสส กระทรวงกลาโหมก็ยังมาพิจารณาและเสนอกฎหมายประกบซึ่งมีอีกหลายฉบับถูกไหมฮะ
ครับ ถูกต้องครับถูกต้องอันนี้เป็นการเสนอกฎหมายประกบฉบับอื่นที่เขาเสนอเข้าสภาอยู่แล้ว
อืมอืม มันก็จะมีความเข้มข้นกว่านี้ก็มี
ครับ ฉบับอื่นเนี่ยเข้มข้นกว่านี้เยอะ
อืมอืม
ถ้าจะว่า ของเราที่วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่เนี่ย
อืม
ค่อนข้างจะซอฟต์กว่าทุกฉบับ
อืมอืมเอาผมย้อนกลับมาตรงนี้ในความเห็นของคุณสุทินเนี่ย ที่คณะทำงานด้านกฎหมายของท่านสมศักดิ์เสนออันตรงนี้มาเนี่ย ถ้าสุทินเชื่อว่ามันแก้ได้ไหมจริงๆ
ครับ
ไอ้ตรงนี้เรื่องป้องกันปฏิวัติเนี่ย
มันก็แก้ไม่ได้ การจะแก้รัฐประหารมันก็แก้ด้วยหลายเหตุ
อืม
อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่ง
อืม
นะเป็นวิธีหนึ่งวิธีทางกฎหมายวิธีการบริหารที่เราคิดว่าก็ต้องมีไว้แต่ว่าวิธีแก้เลยมันต้องทำอีกหลายเรื่อง
อืม อืม
ทำหลายเรื่องแต่ว่าถ้าไม่มีซะเลยปล่อยไว้ซะเลยมันก็กระไรอยู่ก็น่าจะ
อืม อืม
เหมือนเราไม่ได้คิดป้องกันอะไรไว้นะฮะ
อืมอืม ก็หมายความว่าถ้าระแคะระคายแล้วมีการข่าวที่น่าเชื่อถือพอสมควร ให้พักราชการไว้ก่อนได้เลย
ก็ใช้ อำนาจตามกฎหมายนี้ได้เลย
อืมอืม
ซึ่งก็ไม่ง่ายนะก็เป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีที่เสนอครม.
ครับ ครับ
ต้องเห็นชอบครับ
ครับ อืมอืม คือในอดีตที่ผ่านมา มีข้อมูลมีความระแวงสงสัยมันเกิดขึ้นตลอดเวลาแต่ทำอะไรไม่ได้ถูกไหมฮะ
มันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ครับมันก็เพราะว่า ต้องเรียนตรงๆว่า หลายคนก็ถามมาเหมือนกันว่า ทำไมไม่สั่งปลดเลยทำไมให้แค่พักราชการ
อืม
สั่งปลดเลยสั่งออกเลยอย่างนี้ ระดับนายพลนี่มันเป็นพระราชอำนาจ
ครับ
เป็นพระราชอำนาจเพราะฉะนั้นในทางฝ่ายบริหารก็ทำได้ประมาณนี้สูงสุดครับ
อืมอืม เอ๊ะอย่างตอนที่เคยปฏิวัติมาสองครั้งหลังสุดเนี่ยระแคะระคายไม่ฝ่ายการเมือง ถามตรง
ก็ระแคะระคายแต่ว่า ก็คงยังไม่ถึงขั้นที่จะ เห็นพฤติกรรมหรือการเคลื่อนไหวที่ชี้ชัด
ๆอืมอืม
<laughs> ก็ยอมรับว่าตามไม่ทันนั่นแหละ
อืม อืมอืม
ที่ผ่านมาครับ
ครับ ครับที่ผมเรียนถามก็เพราะว่าสมมติเอาตัวนี้เข้าไปเทียบกับที่เคยเกิดขึ้นในอดีตเนี่ยมันแก้ได้ไหมป้องกันได้ไหม
ผมคิดว่าได้นะ ได้ในประการที่หนึ่งก็คือหนึ่งป้องปรามไว้ว่า เอาละวันนี้มันมีกฎหมายอย่างนี้แล้วนะ
อืม
อำนาจนายกมีนะ
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่คิดจะทำแบบนี้ก็คิดว่า มันไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อนอันนี้คือการป้องปราม
อืม อืม
สองเมื่อเกิดเหตุจริงๆ
อืม
การใช้อำนาจนี้เข้าไปก็อาจจะ ดีกว่าเมื่อก่อนไม่มีไว้
อืม อืม เหมือนมีเครื่องมือป้องปรามว่างั้นเถอะ
นะฮะผมคิดว่าก็น่าจะ ก็คือป้องปรามหรือสกัดยับยั้ง
อืมอืมอืม
ครับ
มันมีอีกตัวนึงนะคุณสุทินดูเหมือนว่าฝ่ายค้านจะเสนอหรือเปล่า คือเรื่องเกี่ยวกับการประกาศกฎอัยการศึกเนี่ยที่มันเป็นอำนาจของผู้บัญชาการทหารบกโดยแท้เลยตามกฎหมาย
ครับ
อันนี้เนี่ยพอประกาศกฎอัยการศึกปุ๊บอำนาจไปอยู่กับผบ.ทบ.เลยแล้วก็เป็นที่มาของหรือเป็นสะพานไปสู่การปฏิวัติรัฐประหารอยู่บ่อยครั้งเรื่องนี้แก้ไหม
ฉบับนี้ผมไม่แน่ใจอันนี้ยังไม่มีเข้ามาแต่ว่าถ้าพอในร่างรวมจริงๆอ่ะ ที่เราจะเสนอเข้าสภาเนี่ย
อืม
ก็อาจจะมีการแก้ไขเพิ่มเติมเข้ามาเพราะว่า
อืม
ต้องเข้าใจขั้นตอนหนึ่งว่า อันนี้เป็นการเสนอเข้ามาเป็นหลักการส่วนหนึ่ง
ครับ
แล้วก่อนจะเสนอสภาเนี่ยมันก็จะมีขั้นตอนการฟังความเห็น
อืม
จากสาธารณะอยู่
ครับ ครับ
สาธารณะอาจจะเติมเข้ามาเพิ่มเข้ามาก็อาจจะเพิ่มเข้ามาได้
อืมอืมอืมอ่ะ
ครับ ครับ
ข้อต่อมาก็คืออันนี้ทหารเขาไม่ขัดข้องใช่ไหม การกรองนายทหารชั้นนายพลที่จะขึ้นนายพลระดับต่างๆจะต้องตรวจสอบไม่เคยมีพฤติกรรมเป็นผู้อิทธิพลหรือเกี่ยวข้องกับยาเสพติดค้ามนุษย์ทรัพยากรไม่ว่าโดยตรงโดยอ้อม
ก็ ก็ยังไม่มีการท้วงติง
อ่า
จะบอกว่าไม่ขัดข้องก็ได้เพราะว่าก็ยังไม่มีการท้วงติงแต่ว่าผมเชื่อว่า ทหารเขาจะมองว่า เรื่องของการเกณฑ์การตั้งนายพลเนี่ยที่เราออกมาเนี่ย
อืม ครับ
ผมว่าเขาจะภูมิใจด้วยว่าคนจะเป็นนายพลต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นนายพลที่สังคมยอมรับมากๆ
อืม อืม
เพราะมีเกณฑ์การคัดที่ทุกๆด้านรอบด้านเพราะนั้น คนเป็นนายพลต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นคนที่น่าจะดีกว่าเดิม
อืม
เพราะว่าทหารก็จะพอใจด้วย
ท่านเชื่ออย่างนั้น
ผมเชื่ออย่างนั้นนะแต่ว่าดีกว่าไปตั้งกันแบบละหลวม
อืม
ไม่มีเกณฑ์ไม่มีคุณสมบัติ
อืม
เรามองบวกแบบนั้น
ครับ ครับก็หนึ่งเรื่องพฤติกรรมแล้วก็เรื่องร้ายแรงและต้องไม่เป็นคู่สัญญากับหน่วยงานสังกัดกลาโหมหรือประกอบธุรกิจหรือกิจการที่เกี่ยวข้อง ไม่อยู่ระหว่างการสอบสวนวินัยหรือถูกดำเนินคดีอาญา
ครับ
อันนี้เนี่ยคือเหมือนก็จะแต่งตั้งนายพลต้องเอา3ข้อนี้มาเทียบเลยถ้าคุณมีก็ขึ้นไม่ได้ถูกไหม
ซึ่งจริงๆ ครับ ครับก็มันมีเกณฑ์อื่นด้วยเกณฑ์การครองยศ เกณฑ์อะไรเขาก็จะว่ากันมาของเขาแต่ว่าอันนี้เพิ่มเข้าไป
อืมอืม
ครับ
อืมครับ เรื่องสมาชิกสภากลาโหมท่านเล่าให้ฟังหน่อยที่จะเปลี่ยนสัดส่วนโครงสร้างได้เป็นยังไงฮะ
อ๋อเดิมก็อันนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กัน
ครับ
วิพากษ์วิจารณ์กันมากจากฝ่ายสังคมฝ่ายการเมืองฝ่ายประชาธิปไตย
อืม
ที่บอกว่า สภากลาโหมนั้นเนี่ย จะเป็นสภาอิสระรัฐอิสระ
ครับ
ที่ทหารทำกันเองแล้ว ทางฝ่ายอื่นไม่ยึดโยงกับฝ่ายอื่นฝ่ายการเมือง
อืม
ฝ่ายนโยบายทำนองนี้
ครับ
ซึ่งต่างจากสภาอื่น
อืม
สภาวิชาชีพอื่น
ครับ
ซึ่งจะมีบุคคลภายนอกเข้าไปประมาณนี้แหละ
อืม
อันนี้ก็เป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์กันแต่ว่าคณะทำงานเนี่ยเขาก็ไปศึกษากันมา
อืม
เข้าใจว่าคงเป็นด้วยเหตุนี้เขาก็เลยเพิ่ม
ครับ
บทนี้เข้ามา
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องของคณะทำงานนะครับ
ครับ ครับ
ครับด้วยเหตุผลนี้ฮะ
อืมอืม ก็คือ ให้เพิ่มในสัดส่วนของรัฐมนตรีกลาโหมที่เสนอแต่งตั้งเพิ่มเติมจากเดิม3คนเป็น5คน
คงเพิ่มอีก2 คนเท่าที่ผมดูนะ
อืมอืม
ครับครับ
ทั้งหมดนี้เนี่ยยกขึ้นมาเนี่ย3 เคส ก็คือเรื่องคุณสมบัตินายพลที่จะเวลาจะแต่งตั้งเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันรัฐประหารเรื่องสมาชิกสภากลาโหมผมเรียนถามตรงๆ
ครับ แล้วเรื่องศาลทหารศาลเรื่องธรรมนูญศาลทหาร
ธรรมนูญศาลทหารหลักคิดเป็นยังไงฮะท่านสุทิน
อ๋อไม่มีอะไรมากก็คือปรับให้มันสอดคล้องกับสภาพปัจจุบันคือ
อืม
เดี๋ยวนี้เนี่ยเดิมเมื่อก่อนมันจะมี จังหวัดทหารบก
ใช่
นะฮะโครงสร้างเดิมเมื่อก่อนมีจังหวัดทหารบก
ครับ
แล้วทีนี้ พอ จังหวัดทหารบกถูกยุบอยู่
อืม
ถูกยุบแล้ว
อืม
ก็เลยต้องยุบศาลทหารไปด้วย
ครับ
ก็สัมพันธ์สอดคล้องกันไปนะครับ
โอ้โอ้ฮะ
ครับ
ถ้าไปถามประธานกรรมาธิการทหารของฝ่ายค้าน คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรคุณสุทินรู้จักกันดีเพิ่งโต้กันตอน152
ครับครับ
เขาบอกว่ามันเบาไปนะเนี่ยคุณสุทินฮะ
ครับ ครับ
เขาบอกมันเบาบางเกินไปยังไม่ได้แก้ถึงแก่น
นั่นแหละ แต่บางฝ่ายยังบอกว่าหนักอยู่เลย ก็แล้วฟังความเห็นกันทุกฝ่ายแหละครับ
เออ อืมอืม
ฟังความเห็นจากทางสังคมทางกองทัพ
อืม
ทางอะไรไปเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วนี่กฎหมายพวกนี้มันจะผ่านอีกขั้นตอนเยอะเลย
ครับ
ไปผ่านครม.ต้องดูแล้วไปผ่านสภา
อืม อืม
3 วาระ
อืม
นะผู้แทนแล้วไปวุฒิสภาอีก
อืม
แต่ก่อนที่เข้าสภายังต้องฟังเสียงสาธารณะอีกด้วยนะ
อืมอืม
ครับ
ครับ
ผ่านอีกเยอะกับหลายขั้นตอน
คุณสุทินดูเหมือนจะทำแบบค่อยเป็นค่อยไปมากกว่าไหมหรือยังไงฮะ
โดย แนวนโยบายของผมก็คือ ก็ค่อยปรับค่อยเป็นค่อยไปนั่นแหละให้ทุกคนได้ปรับ ไปโดยเตรียมตัวหรือปรับ ไปให้มันสอดคล้องกับสังคมค่อยเป็นค่อยไปคงไม่ใช้วิธีการ
อืม
ไป เปลี่ยนแปลงอะไรที่มันฉับพลันทันด่วน
อืมอืม
อันนี้โดยวิธีของผมนะ
ครับ ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอีกฝ่ายหนึ่งก็เลยจะบอกว่ามันเบาไปไหนๆจะแก้ไม่ให้กองทัพเป็นรัฐอิสระ ต้องอยู่ภายใต้รัฐบาลพลเรือนอย่างชัดเจนเหมือนกับองค์กรอื่นๆ
ใช่
ตำรวจอยู่ใต้รัฐบาลยังไงกระทรวงไหนอยู่ใต้รัฐบาลยังไงกองทัพก็ต้องอยู่แบบนั้นจะมีองค์กรรูปแบบปกครองพิเศษแบบนี้เนี่ยไม่ได้คุณสุทินเห็นยังไง
ใช่ ใช่ ก็เป็นอีกความคิดแบบหนึ่งซึ่ง ไอ้แบบนั้นก็คืออยากจะแก้ไขแบบ ทันทีทันใดแล้วก็เปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันทันด่วน
อืม
ซึ่งผมนี่มองว่า แม้เป้าหมายจะเหมือนกันแต่ว่า
อืม
คงต้องใช้เวลา
อืม
นะครับคงต้องให้สังคมได้ค่อยปรับตัวเปลี่ยนแปลงไปไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยแทนที่มันจะสำเร็จมันจะไม่สำเร็จ
อืม ครับครับ
นะผมคิดว่าการปรับแบบค่อยเป็นค่อยไปแล้วการปรับตนปรับเปลี่ยนอันนั้นจะดีที่สุด
อืม อืม อีกด้านหนึ่ง ก็จะมีคนบอกไม่ควรจะเข้าไปแตะต้องเรื่องนี้เพราะมันเป็นเรื่องที่ อีกทางหนึ่งคืออ้างอิงถึงสถาบันว่าเป็นผู้ เป็นกรณีที่พระราชทานแต่งตั้งโปรดเกล้าแต่งตั้งเนี่ยคุณจุทินได้ยังไง
อันนี้ผมก็คิด อยู่เหมือนกันคิดละเอียดรอบคอบอยู่เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงใดๆจึงให้ทางองค์กรเขาเป็นคนคิด
อืม
เพราะนั้นคณะทำงานชุดนี้เนี่ย จะมีทหาร
อืม
90% มีพลเรือนเพียงคนเดียวคือผู้ช่วยรัฐมนตรีซึ่งเขารับผิดชอบเรื่องของกฎหมายนี่ก็ไปเป็นที่ปรึกษา
อืม
เพราะนั้นเนี่ย
อืม อืม
วิธีการอย่างนี้เราก็ให้ทางองค์กรเขาเป็นคนคิด
ครับ
คนปรับเปลี่ยน
อืม
ผมคิดว่าจะรอบคอบรัดกุมที่สุดเราได้รับการยอมรับ
ครับ ครับ
เพราะนั้นถ้าเราผมคิดอีกแบบหนึ่งอย่างที่หลายกลุ่มหลายฝ่ายคิดก็คือต้องตั้งคนภายนอกเข้าไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเลยอันนั้นนะผมว่าน่าจะ ละหลวมและอาจจะมีปัญหาตามมา
อืมอืม นี่คือวิธีการทำงานแบบคุณสุทินอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับผมคิดว่าโดยเฉพาะวัฒนธรรมองค์กรแบบทหารเนี่ยเขามีวัฒนธรรมที่มานาน
อืม อืม
อยู่มายาวนาน
อืม
เป็นวัฒนธรรมที่ฝังรากลึก
อืม
การจะเปลี่ยนแปลงใดๆนี่ต้องให้เขาเป็นคนเปลี่ยนแปลง
ครับ
ซึ่งเขาก็ผมดูสัญญาณแล้วเขาก็พร้อมจะเปลี่ยนแปลง
อืมอืมครับ
แต่ว่าต้องให้เขาได้ คิดแล้วก็เปลี่ยนแปลงด้วยเขาแล้วเราก็ให้ข้อสังเกตและสนับสนุนกระตุ้น
ครับครับ
เท่านั้นเองครับ
อย่างเมื่อวันศุกร์เขาก็ไม่ได้ทักท้วงอะไรถูกไหมที่ประชุม
ยังก็ไม่ได้ทักท้วงเสนอเข้าไปทุกคนก็ รับทราบรับฟัง
อืม
เพราะคนเสนอในที่ประชุมก็เป็น จาก
ทหาร
เจ้ากรม เป็นกรมพระธรรมนูญ
อืม
ทหาร
อืมอืมอ่ะ
คนเสนอไม่ใช่ผมเสนอไม่ใช่ฝ่ายพลเรือนเสนอ
อ่า ด้วยความเคารพคุณสุทิน ถ้าไม่ได้ทำต่อนี่จะเสียดายไหม
<laughs> ก็ธรรมดาครับก็เป็นนักการเมืองมาเราก็อยากจะมาทำงาน
อืม
ถ้ามันมีโอกาสทำงานมันก็ดี
อืม
ทำนานก็ยิ่งดี
อืม
ถ้าไม่ได้ทำเลยก็เสียดายได้ทำน้อยก็เสียดายอีกระดับหนึ่งแต่ว่าอย่างไรเสียเราก็ต้องยอมรับ
อืม
กฎกติกาความเป็นไปของการเมืองบ้านเราครับ
อืม ครับ